ขั่วข้าวคั่วพี่น้อง นี่ ไว้ถ้าใส่ลาบ ไว้ถ้าใส่อ่อม ไว้ถ้าใส่แจ่ว กินดีดีดอกพี่น้อง คันได้ขั่วแล้ว คันเบิดแล้วขี้คร้าน ขี้คร้านพี่น้องเอ๋ย ขั่วข้าวคั่วนี่ เป็นอีหยังที่ขี้คร้าน เฮ็ดบ่ยากแต่ว่าคร้านพี่น้อง คันขั่วแล้วนี่ใส่ดีดี ใส่เพิ่นดีบักใหญ่ มาเด้อ มาขั่วข้าวคั่วนำกันพี่น้อง ข้าวคั่วก็เอาข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย เอาข้าวเหนียวมาขั่ว บ้านเฮาก็เลยเอิ้นข้าวคั่วเนาะพี่น้อง พี่น้อง ข้อยตำข้าวคั่วบ่คือหมู่เด้ ข้อยเอาขวดตำ เอาขวดตำมันยังแหลกไวพี่น้อง ปั่นก็ได้อยู่ดอก แต่ว่าข้อยบ่อยากปั่น ข้อยซังมันเป็นขอลอแกแหละ มันบ่ละเอียดนะ เอาขวดตำนี่แหลกไวไวเด้พี่น้อง เอาขวดหยังก็ได้ ห้ามเป็นขวดพลาสติก ขวดแก้วนี่ล่ะพี่น้อง เอามาตำ ตำข้าวคั่วเด้อพี่น้อง แหลกไวกว่าสาก ข้อยเอาแต่นี่ล่ะตำ หมู่เจ้าเคยเห็นบ่ เอาขวดตำข้าวคั่วพี่น้อง มาเมืองโลด มาเมืองโลด ยายจ่อยพาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายจ่อยสิมาอ่อมปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลาดุกพี่น้องจ๊ะ ซื้อเพิ่นมาสำเร็จรูป เพิ่นหั่นมาให้เรียบร้อย ยายจ่อยก็สิใส่พริก พริกแกงตำโคโลเคเล่นี่ล่ะพี่น้อง พริกแกงก็มีตะไคร้ กระเทียม พริกแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่ละ นี่ยายจ่อยก็สิเอาปลาลง อ่อมปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ ปลาดุก ยายจ่อยก็ใส่นะ จ่อยล้างแล้ว ล้างเกลือล้างหยังเรียบร้อยแล้ว หยอดน้ำจักหน่อย ยายจ่อยก็สิปิดฝา ปิดฝาให้เพิ่นเดือดนะก่อนเนาะค่ะเนาะ พอเพิ่นเดือดแล้วจักหน่อย ยายจ่อยก็สิเติมน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง น้ำที่ล้างออกจากครกแล้วพี่น้อง ยายจ่อยก็สิปิดฝาไว้ให้เพิ่นเดือดอีก ให้เพิ่นเดือดอีกก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายจ่อยก็ใส่หัวหอมพี่น้อง หอมแดง ใส่ลงไปก่อนเลย เพิ่นสิได้เปื่อยเนาะค่ะเนาะ อ่อมไก่ยายจ่อยก็มีผักอีตู่เด้อพี่น้อง นี่ ผักอีตู่ ผักชี ชีลาวอยู่สวนแหละ ทุกอย่างอยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะ ผักกาด ต้นหอม ใบมะระ มะระขี้นก ทุกอย่างอยู่ในสวนเบิดเด้อพี่น้องเด้อ พอเพิ่นเดือดแล้วยายจ่อยก็ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าล่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวลาวมันต้องใส่น้ำปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มักหน่อยใส่หน่อย ผู้มักหลายใส่หลาย ผู้บ่มักบ่ต้องใส่ น้ำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายายจ่อยมัก ยายจ่อยก็ต้องใส่ รสดีเด้อพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อย ผงนัวพี่น้อง ช้อนเดียวพอ เพราะว่าน้ำปลาแดกก็หลายแล้ว ยายจ่อยบ่คนเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่คนมันก็บ่มีกลิ่นดอกพี่น้อง ยายจ่อยล้างน้ำส้ม ล้างน้ำเกลือ ล้างอย่างดีแล้ว ยายจ่อยก็สิปิดฝาไว้บัด ให้เพิ่นสุก ให้เพิ่นเดือดก่อน ยายจ่อยจั่งสิใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิเอาผักใส่พี่น้อง ผักก็มีผักกาด ผักชีลาว อยู่สวนน่ะพี่น้องจ้ะ ขณะนี้ยายจ่อยบ่ได้ซื้อผักกินพี่น้อง ยายจ่อยปลูกมีเบิดทุกอย่าง ผักไทยบ้านเฮา ก็บ่ทุกอย่างดอก แต่ว่าก็พอได้กิน พอได้อยู่ได้กินแหมพี่น้อง บ่ได้ว่ามีทุกอย่างดอก แต่ว่าก็ไคบ่ได้ซื้อนะ ถ้าซื้อผักไทยมันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ ยายจ่อยก็เอาผักใส่เด้อบัดนี้ เอาลงแล้ว เอาผักกาด ผักชีลาวลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเดือดจักหน่อย จากนั้นยายจ่อยก็สิใส่ผักขะแยงพี่น้อง ผักขะแยงซื้อมาแต่โดนแล้วล่ะ ยายจ่อยเอาใส่ช่องฟรีซไว้ ใส่ผักขะแยงนำ ผักขะแยงเอาให้เพิ่นเปื่อยๆ ก่อนเนาะค่ะเนาะ บ่คนหลายเด้อพี่น้องเด้อ ย้านปลาเปื่อย ย้านปลาเละ ยายจ่อยก็สิแตะๆ เอา ปิดฝาอีกก่อนจ้า นี่ใส่ผักอีตู่พี่น้อง ผักอีตู่ ใบบักกูด ใบผักไท ผักอีตู่ก็อยู่สวน แต่ว่าอันใบบักกูดเอามาแต่บ้านเด้อพี่น้อง เอามาแต่บ้านเฮาพุ้นล่ะ แต่มาใส่ช่องฟรีซไว้ ผักอีตู่ ใบบักมะระ อ่อมปลาเด้อพี่น้อง อ่อมปลาดุก หอมๆ พี่น้องจ๋า คนให้มึง บ่กล้าคนแฮง ย้านมันเละพี่น้อง ผักอีตู่ ใบบักกูด ผักกะแยง ใบมะระก็ใส่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ใส่พระเอก บัดนี้พี่น้อง พระเอกในนี้ก็แม่นหยังติ ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ผู้มักหลายใส่หลาย ผู้มักน้อยใส่น้อย ใส่ข้าวคั่วบัดนี้พี่น้อง บัดนี้ก็คนเข้า มันเข้ากัน บัดนี้ข้าวคั่ว ฟ้าวคนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิจับเป็นก้อน อ่อมปลามันก็ค่อยๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ ยายจ่อยซิมแล้ว จางจักหน่อยพี่น้อง บ่แม่นจักหน่อย จางบักหลายดอก เอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่ บ่ต้องใส่น้ำปลา เอาเกลือใส่มันยังพอดีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมปลาดุกจ้า อ่อมปลาแบบบ้านเฮานั่นล่ะ มาเด้อ มาเด้อบัดนี้ ผู้ใดอยากกินนำยายจ่อย ยายจ่อยบ่คนหลายเด้อพี่น้อง ปลามันสิเละ อย่างหนึ่งปลานี่ก็บ่เป็นตาคนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วจ้า มาเด้อ มาเด้อ อ่อมปลาจากช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ อ่อมปลาดุกพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ แล้วแล้วจ้า ขอบคุณเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งดำคือเก่าแหละเด้อพี่น้อง สิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ของยายจ่อยอีสานฝรั่ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง แล้วแล้ว มาพี่น้องมาบัดนี้ กินอ่อมปลายายจ่อย อ่อมปลาดุกจ้า อ่อมปลาดุก ใส่ผักชีลาว ใส่ผักกาด ต้นหอม ผักชี ผักขะแยงพี่น้อง แล้วก็ข้าวคั่วหอมๆ พี่น้อง มาเด้อบัดนี้ อ่อมปลาดุกจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ